มันคือความลับของพี่ไงฟิล
ไหนความลับของพี่
เพราะว่าพี่เอาตัวที่โหดที่สุดมา
คือตัวอะไรพี่
อ่ะพี่แบบวางข้างหน้าเลยแบบจัดการมอนหน้าบ้านเลย
<laughs> ผมอยากเห็นนะ <laughs> โอ้เกินไป โอ้เกินไป โอ้เสียใจ
พี่วางให้ครบเลยเนี่ยโอ้โหดูแถวดิ <laughs> โคตรสวยอ่ะฟิว
มาแล้วลูกจังโอ้เกิน
โอ้โหโคตรสวย
สวยจัดอะผมบอกเลย
เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเลยตอนเนี้ย ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
วางเป็นทางเลยนะขบวนต้อนรับรุ่นที่10หรือเปล่า
ใช่ อุ้ย ทุกคนครับตอนนี้นะครับผู้ชมทั้งหมดของช่องเรานะครับเพิ่งกดตามไปเพียงแค่ 31.9% นะครับยังเหลืออีก 68.1% เลยนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่กดติดตามก็กดเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับเพื่อไปถึง 200,000 sub กันไวๆนะครับทุกคนไปกันมาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense Rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลย slow เหรอพี่เอา slow ไปก็ได้หนวดดำ
เดี๋ยวผมเอาอิจิโกะไปมัน slow air เอ้ยไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวผมใช้อันนี้ก็ได้
จัดไป ใช่ไหม
ใช่ไหมผมใช้ตัวซีโร่ก็ได้มัน
ตัว skill
slow air ได้เออ slow ทั้ง map พี่ต้องเอา slow เฮ้ย slow ต้องผมว่าไม่ต้องเอาไปก็ได้ slow ผมเอาซีโร่ไป
สรุป <laughs> คือไม่ต้องเอาหนวดดำเลยใช่ไหม
ใช่พี่เดี๋ยวผมอันนี้ย้อนเวลาให้
โอเค จัดไปจัดไป
เราจะเล่นแบบ normal ใช่ไหมพี่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมปิดไมค์นะครับเราจะทำการแกล้งฟิวกันเราจะไม่ใช้ทีมจริงเว้ยเราจะเอาแบบแค่หน้าม้าตัวบนบ่าแค่นั้นพอเป็นอาจารย์โกโจให้มันดูเหมือนแบบเราจริงจังแต่ว่าตัวข้างในคือเราจะเอาแบบตัวโคตรกากลงไปวางนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ไม่เล่นเอา wave ใช่ไหม
ตัวต้นเกมเอาใครดีวะเฮ้ยให้ฟิวมันจัดการตัวต้นเกมแล้วพอเราแบบว่าตังเราพออะไรเงี้ยเราก็วางตัวกากลงไปจัดไปทุกคนตอนนี้เราตีเนียนต่อฟิวมีตัวอะไรบ้างตอนนี้
อันนี้ผมเอาคีระแล้วก็มาดาระไปเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวทำ damage อะไรไปอีกแต่ว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าผมจะเอาซีโร่ไปอีกเป็น
จัดไป
slow
จัดไปจัดไป
100 wave อะบอกเลยผมติดบอร์ดแน่นอน
เช ลูจริงจังไปเปล่า100 wave เลยเหรอ
<laughs> ใช่ว่าไปทีละ wave ทีละ wave
เฉียปิดไมค์แป๊บรู้สึกผิดเลยว่ะฟิวแม่งจริงจังมันจะไป100
100 wave แน่นอน เราผมใส่เอาคีระกัน
wave ว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ลุยแผนการของเราต่อครับแล้วเราก็จะเอานี่ไงโอ้โหตัวโหดในดราก้อนบอลบอกเลยว่ากูรูลินก็ยังสู้ไม่ได้นะเนี่ยจำเป็นต้องเอาของจริงพวกลูกน้องฟิสเซอร์ต้องมาจังหวะนี้แล้วก็ เอาใครไปอีกวะอีกตัวหนึ่งเฮ้ยไบแมนนี่ของจริงตัวโหดจากวันพันแมนบอกเลยเฮ้ยแต่ damage มันเยอะนะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอ่ะจัดไปลุยกันนี่ครับทุกคนและนี่คือทีมที่เราจะไปเล่นกับน้องฟิวนะครับ ฟิวมาแบบมาดาเรามาดาละยิ้มแฉ่งมาเลยได้เลยน้องชายเดี๋ยวเจอกันไปเลยโอเคฟิวพี่จัดทีมเสร็จแล้ว
ใส่ออฟก่อนเอาออฟใส่ก่อน
เออวะลืมใส่ off เลยโอ้โห off ไฟต้องใส่ให้ตัว damage
เอามาดาร่าให้มัน175
เชดเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออัพมาดาละ175เลยเหรอไม่ต้องอัพก็ได้ฟิว
นี่ผมตัว EP ผมเยอะชิวแล้ว
โอ้ แล้วแต่
มาพร้อมละพี่ชาย
เชี่ย ปิดไมค์แล้วเนี่ยกูโดนด่าแน่นอนอ่ะเหี้ยโอ้โหแกล้งพี่ฟิวเกินปุยมุ้ยอะไรเงี้ยฟิวแม่งอุตส่าห์ใส่ตัว damage เอ้ยไม่ใช่ใส่ตัว XP ให้มาดาระ175โอ้โหรู้สึกผิดมากเลยตอนนี้ปะโอเคไปกันเอ้าไปทางไหนวะอ๋อทางนี้
ถูกแล้วพี่
<laughs> เดี๋ยวเจอการหยุดเวลาของพี่ฟิว
<laughs> เฮ้ยบอกเลยผมแบบตึงตึงเปรี้ย
พี่บอกเลย บอกเลยว่าเอาทำปกตินะ
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
ถึงเพียงจริง
อ่า
เลย
สองคนพอดี้
เย มาแล้วของจริงมาแล้วจัดไป
อ่ะ ของจริงมาแล้ว บิวมังกรทองไอเฟสเต็มเลยนะ
<laughs> ฟิวรับต้นเกมเลยปะ
ได้พี่เออได้ปะวะเออได้อยู่ได้อยู่ผมได้อยู่แต่ตัวทีแอร์ผมไม่มี
ไอ้เรื่องนี้ ไม่มีจริงอ่ะ
ใช่ใช่มันได้มันยื้อได้อยู่พี่เหมือนตัวแอร์จะเข้าเว็บหนึ่งมั้งนะผมลงมาได้ละได้พอดี
โอเคเอาถ้างั้นให้พี่อันนั้นให้ปะล่ะเดี๋ยวพี่วางต้นเกมให้
อะไรพี่พี่จะวางตัวไหนอะโกโจ
ใช่
ได้พี่ได้ได้พี่อันนี้มันจะแบบเสี่ยงๆหน่อยเซตนี้ก็แต่ว่าไปได้10 wave อีกละ จบคลิปกับผมท่านผู้ชม10 wave ฮะ
<laughs> กับพี่เอกได้91นะเว้ย
เฮ้ย
แต่ว่าพี่บอกเลยว่ากับพี่เอกพี่เอาจริง
91 เอาผมก็เอาจริงเหมือนกัน 10 wave
กับฟิวได้ชิลไงชิวไง
10 wave ตึงจัดอะถ้าเล่น 90มันจะต้องตึงต้องไปทีละ
สายคอนเทนต์
wave อะ
skip เลยนะ skip ตลอดเลย
ใช่อะถึงคิดว่าเลยแต่ว่าหยุดเวลาเอาเอง
เราชิวๆเราชิวๆแบบเฮ้ยตัวตั้งสองเลยอ่ะโคตรเอาพี่เอาแค่ตัวเดียวเอง
ตัวตังสองพี่เพราะว่าตัวผมนี่เป็นตัว ล้านบวกตัวล้านบวก
แต่พี่ก็ล้านบวกบวกบวกเลยครับมุง
เอ้ยมาผมมีเงินเดียวเงินผมเหลือ
นี่แน่ก็โจเอลอีทั้งวงโคตรเอาอ่ะ
เอา ซื้อบารุกันให้ <laughs> อะไรพี่
<laughs>
โอ้เป็นตัว power นี่หว่า พี่ได้เอาไปปะเดี๋ยวผมเอาไปก็ได้
อย่าง เดี๋ยวพี่เอาก็ได้ชิลชิลตังเยอะ
power หนึ่งกันได้ชิวๆนี่แหละมันจะเหลือแค่ตัวแอร์นี่แหละพี่
ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
ซื้อบารุพี่
มันทำอะไรได้
มัน slow มันเป็น skill อะกดแล้วมันจะ slow ได้ทั้งแอร์แล้วก็ตัวเดินแล้วก็มันจะทำให้ย้อนกลับไปนิดนึง
อ๋อ ทั้ง map เลยเหรอ
ใช่พี่ทั้งแบบ
แต่ว่ามันก็ slow ได้แค่ตอน แบบมอนพวกที่มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ แบบไหนอะพี่
มอนพวกที่แบบเดินอยู่
ใช่ slow ได้แค่นั้น
มันก็ไม่เหมือนหนวดดำเลยที่แบบว่าตั้งรอเลย
ฮะแล้วโนดามันตั้งรอเลยอันนี้มันต้องแบบรอตัวออกมาก่อนแล้วก็กด skill แต่มันดีมัน slow ทั้ง map เลย
เฮ้ยตัวแอร์อ๋อฟิวจะฆ่านี่หว่า
ตัวแอร์
มาดาร่าเว็บไหนมาฆ่าได้
มาละ เนี่ยเกือบสุดท้ายพี่ปล่อยมันได้ไอ้ wave แรกอะ มันได้เท่าไหร่แต่
ชิว
wave ต่อไปแหละ กากเลือด
เราจะโดนไป900โอ้
มาเราโดนแค่ wave เดียวพี่พอผมลงคีระได้ทุกอย่างก็จะจบ
โอ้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  โอ้โอ้ เฮ้ยมีคีระด้วยเหรอ
ใช่
โคตรเอา
คีระรอเลยแปดตัวไม่ต้องทำอะไรละพี่ฟาร์มเงินชิว
8 ตัวเอาเงินมาจากไหนวางวะ
นี่ไงพี่บูบ้ากับนี่ไงครบนะ8ตัว
จริงเหรอ
ถ้าไปถึง wave สูงๆอ่ะ
แต่ปัญหาคือมันไม่น่าถึงอะไรพี่ว่า
100 wave น่าจะสัก
100 เวฟเลยงั้น
80ได้ผมว่า80 90ได้อยู่
รู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเชื่อผมเชื่อในใจผมอย่าลงไปเชื่อใคร
เยสของจริงวะ
เฮ้ย
ได้ส
ถ้าผมิ จริงๆผมว่าจะร้องเพลงนะแต่กลัวแบบติดลิขสิทธิ์ มันแบบเหมือนเกินแต่ช่องพี่ติดลิขสิทธิ์ไงไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมาแล้วตัวแอร์จ๋าตัวแอร์จ๋า
เฮ้ยเพราะว่าแบบ เราต้องปล่อยพวกนี้เข้าบ้านปะ
ตัวไหนอะพี่
เนี่ยไอตัวแอร์เซตแรก
มาเลย มาเลยไม่ทันอยู่ละมาแล้วลูกจ๋าชุดว่ามาเราลงคีระละไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งลงเราต้องใจเย็นมันเอาละก่อน
มาดาระสี่
<coughs> ไปละ
มาดาระ
เบอร์ไปหมดจริงๆต้องลงตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมลงซูบารุก่อนเอาไป slow แป๊บ
มันโซโลได้ขั้นไหนขั้นสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่พี่ท่าสุดท้าย
อ๋อถ้ามันกดได้ก็แสดงว่ามันโดนตัวแอร์ดิ
ใช่โดนตัวแอร์
skill เอ้ย damage จะโดนตัวแอร์ใช่ปะ
damage ไม่โดนมันโดนแค่ slow พี่
อ๋อเฮ้ยทันปะวะเนี่ยทันจริงปะเนี่ย
อีก wave หนึ่งพี่อีก wave หนึ่ง
จัดไปพี่เชื่อใจฟิวนะ
ผมก็เชื่อใจตัวเองเหมือนกันว่าจะทันหรือเปล่า
<laughs> ฉันเลือกนายแล้วนะ
บาย อีกนิดนึง
อีกเท่าไหร่
อีก wave หนึ่งพี่
จัดไปฟิวจัดไป
อีก wave หนึ่งทันอีก wave หนึ่งทัน
จัดไป
ไอบูมาทิ้งแม่ง
เฮ้ย
จริงไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร
เอ้ยฟิวอ่ะเอื้อ
โอ้โหพี่ไม่ต้องห่วงพี่
เอื้อเอ้ยรอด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 ฟิวรอด
รอดรอดรอดมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
สวย สุดยอดไปเลย
เห็นไหมผมมาแล้วมันตื่นเต้นไงเซตนี้มันตื่นเต้น
เฮ้ย
นิดนึง <laughs> เออเพื่อความตื่นเต้นขายคูค่าทิ้งด้วย
เพื่อความตื่นเต้นจริงๆที่ทำเมื่อกี้เพราะว่าเพื่อความตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่พี่เพื่อความตื่นเต้น
เย้เลือดเหลือ 222ว่ะโคตรเอาเฮ้ยสูตรนี้พี่ยังไม่เคยใช้นะฟิวเอาจริง
ใช่ครับพี่มันตื่นเต้นนิดนึงเซตนี้โอ้ ตื่นเต้นเลยว่าจะแตกหรือเปล่า
แล้วฟิลไม่ตกใจไม่แบบว่าไม่งงบ้างเหรอทำไมแบบพี่ไม่วางตัวจากการแอร์อะไรเงี้ย
เพราะพี่เงินไม่พอไง
ฮะ
เงินไม่พอหรือเปล่า
โหมันคือความลับของพี่ไงฟิล
เนี่ยความลับของพี่
เพราะว่าพี่เอาตัวที่โหดที่สุดมา
คือตัวอะไรพี่
อ่ะพี่แบบวางข้างหน้าเลยแบบจัดการมอนหน้าบ้านเลย
<laughs> ผมอยากเห็นนะ <laughs> โอ้เกินไป โอ้เกินไป โอ้เสียใจเอามาดูผมจะแบกพี่ได้เปล่าเอากี่เวฟดีกว่าทำร้ายกันทุกคนคิดดูนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับกับพี่เอกกับผมคิดดูแล้วกันโอ้สองใจอ่ะคิดดูโอ้ตายแล้ว
เพราะฟิวหน้าแกล้งกว่าไง
โอ้เกินไปเกินไป <laughs> เอา
น่ารักจัด
เอาตัวตึง
อีโอ้โหตัวตึง
ตึงจัด ตึงไปโอ้นี่เอามาแค่โก
โอ้โห ดูหมัดดูหมัดซะก่อนดูหมัดซะก่อน
เอามาแค่โกโจบ้างเนี่ยเอามาหลอกตรงนั้นสโนว์แมน
นี่โอ้โหดู แม่ง การต่อยเนี่ยดูรุนแรงกว่าโกโจอีกโอ้โหนี่เป็นไง
<chuckles>
เป็นคลื่นพลังเป็นคลื่นพลัง
ผมแบบน้ำตา
แต่ว่าเอาจริงแค่นี้ยังไม่พอแค่นี้ยังไม่พอฟิล
ผมจะไหลอ่ะพี่ <chuckles> ยังไม่พอพี่
พี่มีตัวดีกว่านั้น
ไหนไหนไหนสวัสดี
นี่เลย นี่เลยกองกำลัง
ยังมีตึงกว่านี้เหรอ
มันเรียกว่ากองกำลังอะไรวะ
<chuckles>
นี่ ฮ่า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 ลอยใช้พลังฮ่าฮ่า
นี่พี่ ผมพี่ตึงเกิน
ตึงเกินปุยมุย
ตึง
นี่เป็นไง
ผมจะ report ครับทุกคน report
นี่ดีลอยโคตรเท่ skill โคตรเท่เดี๋ยว up ให้ดูเลย
เออมีคนโยนแล้วหนึ่ง
up ให้ดูเลยฮะไอ้เชี่ย up ตัน
นี่ครับทุกคน report นะครับทุกคน
โอ้โห up ตันยังเป็น skill เดิมโหเศร้าเลยวะ
เออผมชิวๆแล้วผมแบบพี่แบกผมได้
นี่ต้องเจอ ต้องเจอตัวนี้ต้องเจอตัวนี้
เนี่ยตัวแบกเป็นไงล่ะ
นี่ของจริงมุมแดงกับมุมน้ำเงินมาด้วยกันเฮ้ยโหตัวสีน้ำเงินไม่ได้ตีเลยวะ
<chuckles> เออ ผมจะไม่ทนกับพี่ผมจะไม่ทน
<laughs> ตัวสีแดงแม่งโหดเกินอ่ะตัวสีน้ำเงินไม่ได้ตีเลยฟิวดูดิ
<chuckles> เฮ้ยนี่แหละของตึงไงพี่
โอ้อยากเห็น skill สีน้ำเงินว่ะเศร้าว่ะ
ตึงสุดๆมาผมเอาจริงนะผมบอกเลย
แต่พี่ยังมีอีกนะตัวที่แบบว่าเป็น
ยังไม่หมดเหรอพี่ยังเหลืออีกนะ
ตัวตึงของวันพันแมนอ่ะมาแล้ว
ตัวตึงอย่างนั้นเหรอ
<coughs> มันใช้ skill ยังไงวะเนี่ย
โอ้ตัวไอ้นี่อะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ
นี่ครับพุ่งออกไปตีลังกงตีลังกาโอ้โหท่าคือโนหนึ่งอ่ะ
<chuckles> โดนหนึ่ง
นี่โอ้โห กับที่หนึ่งอ่ะ
โดนหนึ่งกับที่หนึ่งอ่ะเห็นบอกได้ทำหนองบอ
ว่าจังได
<chuckles> report ครับทุกคน report ครับ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์เอาไบแมนมาเลยนะเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
นี่โอ้โหลอยเข้าไปตีโคตรเท่ skill เปลี่ยนตอนไหนวะ
ตึง ตึงเกินไป มาลาผมสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยผมไม่ย่อท้อพี่อ่ะผมบอกเลย
นี่ bicycle มาแล้ว bicycle มาแล้วฟิวไหนอ่ะ
เปลี่ยน skill เหรอเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหโยนจักรยานเลยครับ โยนจักรยานใส่เลยครับมาดิครับมอนนี่
โอ้ ยทุกคน
เฮ้อ
ทุกคน
เจอที่มอนไปไหนไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวฟ้ากับตัวแดงพี่เนี่ยแล้วก็ตัวจักรยานเนี่ยโยนจักรยานใส่
เออ โอ้ผมแค่ผมมาลาผมแทบไม่ได้ตีอะบอกเลย
โดนโยนจักรยานเรียบร้อยเลย ของจริง
โอ้น้ำตาไหลเลยพี่ชาย
ตาจะไหลเลยดิ
ผมไม่ยอมพี่หรอกผมมีคีระผมบอกเลย 90 wave คนเดียวเอาเลย
อ้าวเหรอได้ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่หยุดเวลาให้แบบเต็มที่แล้วกันฟิว
เออแค่พี่อยู่เวลาให้ผมอะผมแบบชิวๆแล้วอะ
ได้เลยจัดไปไม่คือตัว damage พี่มันสุดจัดแล้วไงโนหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมโนหนึ่งอะ
ตัว damage พี่แบกฟิวเนี่ยแล้วก็พี่ยังจะหยุดเวลาแบกด้วยพี่อย่าเข้าใจผิดนะเกมนี้พี่แบกเนี่ย
เฮ้ยผมก็แบกเหมือนกันผมก็แบกเหมือนกันดูผมเนี่ยผมก็แบกเหมือนกัน
ดู damage ดิ damage ฟิวแค่400อ่ะของพี่คือ180,000อ่ะดูดิ
ดาเมจ 400
<laughs>
<chuckles> ทศนิยมมันต่างกันใช่ไหม
ดูความแตกต่างก่อนต่างกัน3หน่วยคิดเอา
เอ้ยมาแล้วอ่ะ ตีซูบารุผมเอาแล้วอ่ะมาผมรอละผมวางเออร์วินดักไว้ก่อนแล้วกัน ผมว่าพี่ต้องมีอะไรมาอีกแน่ๆมันยังไม่หมดหรอก
<laughs> ไม่มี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 
เอ้ยใช่หรือเปล่าเชื่อได้เปล่านะ
มันก็หมดแล้วไงเนี่ยตัวมันก็หมดแล้วเนี่ย
อย่างยังไงมันมีสี่ตัวเห็นสี่ตัวมีโกโจเนี่ยสี่ห้าตัว
นี่ไงครบแล้ว
ใช่ครบแล้วเหรอ
แต่พี่ up เลย up ตันเลยเนี่ย up ตันให้ทุกตัวเลย
น้ำตาผมจะไหลอะผมซึ้งใจแบบไม่มีอะไรมากกว่านี้ละซึ้งจัด
นี่พี่วางให้ครบเลยเนี่ยโอ้โหดูแถวดิ <laughs> โคตรสวยอ่ะฟิว
ๆ มาแล้วลูกจ้าโอเกิน
โอ้โหโคตรสวย
สวยจัดอะผมบอกเลย
<laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเลยตอนเนี้ย
ผมน้ำตาจะไหลว่ะพี่
ซึ้งเหรอ
ใช่ผมซึ้ง
ก็คือแบบไม่เคยเล่นกับทีมไหนที่โหดขนาดนี้มาก่อน
ซึ้งใจ เต็ดตึงอะผมบอกเลย
สุดยอดของจริงอ่ะพี่บอกเลย
ของจริงจัดๆอะ <chuckles> วางเป็นทางเลยนะขบวนต้อนรับรุ่นที่10หรือเปล่า
นี่ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ใช่ อุ้ยหมายถึงโฮคังเงะรุ่นที่ 10
หมายถึงแบบเสนาอะไรเงี้ยเสนาวองโกเล่อะไรแบบเนี้ยเป็นแบบมาเฟียใช่พี่ขบวนต้อนรับวองโกเล่
อ๋อโอเคโอเค
<chuckles> ตายละ
นี่เรียบร้อยเป็นไง
ผมรอสโลว์แล้วตอนเนี้ย
มันไม่มีใครผ่านแบบ
เฮ้ย
ของพี่ไปได้เนี่ยดูดิ
คิดดูแค่นี้ก็33 wave แล้วคิดดูแค่วางแค่เนี้ยยังไม่มีตัวหลุดเลยอะ
โอ้โหดูแม่เดินต้อนรับเป็นทางเลยครับทุกคน ของจริง
เรียงสวยเรียงเรียงสวยจัดจัด
มันใครมันจะแบบมีศิลปะขนาดนี้โอ้โหสุดยอด
มีศิลปะในใจ
ศิลปะในดวงใจความสวยงามต้องมาก่อนอยู่แล้วธรรมดาโลกไม่จำฟิวมันต้องแบบนี้
<chuckles> เฮ้ยนี่แหละมาผมรออยู่เวลาให้พี่แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่อยู่เวลาเองเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เฮ้ยมาละโกโจโกโจซาโตรุเฮ้ยมาเลยผมชอบมากคือเวลาจริงจังผมเห็นตัวพี่แล้วผมแบบ
แต่ว่าพี่จะหยุดเวลาจริงจัง
ผมเชื่อใจอะไรพี่ได้บ้างตอนเนี้ย
จริงพี่จะหยุดเวลาจริงๆ
<chuckles> โอ้โหนี่แต่ว่าไม่เป็นไรโกโจหกดาวหยุดเวลาได้ดี
ขอแค่สโลว์ให้ได้แค่นั้นแหละ
ผมบอกเลย เอ้ยผมบอกเลยผมแบกเองใช้วิ่งอย่างไวมาละเวฟ60แล้ว
เอ้ยเอ้าเดี๋ยวนะ เอาไอ้เชี่ยพี่ลืมหยุดเวลาฟิว
เออไม่เป็นไรพี่ชิวๆแล้ว
โอ้อะไรครับเนี่ยเราอุตส่าห์ว่าจะหยุดเวลาแบบจริงจัง
<chuckles>
เคลียร์ให้หน่อยได้ปะ
จริงจัง เนี่ยชิวๆพี่ชิว
หยุดเวลาไว้สักก่อนปิดเอฟเฟกต์ก่อนเพราะว่าแล้วทำไมมันวุ่นวายจัง
ๆแหลกจัดอะ
ข้าขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันหยุดเวลารัวๆครับพี่
มีเวลารัวๆชิว
ไงพี่บอกแล้วพี่สามารถพาฟิวไปได้ไกลอยู่แล้วพี่แบกอยู่แล้วฟิวดูดิ
ๆ <chuckles> ได้พี่แบกใช่ไหม
ชิวๆใช่
ตัวน้ำตาเขาจะไหลเอาซาบซึ้งจัด
พี่แบกนะเนี่ยฟิวต้องรู้ไว้
ๆเฮ้ยเดี๋ยวผมรอพี่สตันน่ะ
ว่าพี่ของจริง the แบก ดูดิดูพวกนี้โอ้โหลอยใช้
เนี่ย
skill ลอยใช้ skill แบบไม่พักเลยเนี่ยน้องพี่เด็กพี่
ดูเลย แล้วผมมีแค่ตัวเดียวโอ้โหนะเอาสักอีกสักตัวแล้วกันมาละเผื่อเอาไว้
เป็นไง โอ้โหทีแรกมอนเกือบหลุดเจอพี่หยุดเวลาเข้าไปเป็นไงล่ะโหดันกลับนี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กไงฟิว
ใช่ทีมเวิร์ก
นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กเป็นแบบเนี้ย พี่หยุดเวลาแล้วฟิวก็แบบ
<chuckles>
ดันมอนกลับ
เนี่ยผม
เนี่ยดูเด็กๆของเราโอ้โหใครบอกไม่ทำ damage บอกเลยทำ damage ตลอดเวลาก็หยุดก่อนไอ้เหี้ยไททันตัววิ่งไวไปละ6 ล้านอย่างนั้นเหรอคิดว่าเลือดแค่นี้จะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็จะรอด
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไป บัฟไปเท่าไหร่อะพี่อยู่เวลา4 วิป่ะ
ประมาณ3มั้งนับในใจ3วิอ่ะนี่กดปุ๊บเสร็จปั๊บ
รอบัฟรอบัฟ
นี่ ยังไง
ชิวๆตัวทำ damage มีแค่สองตัว
โอ้ 66ยังชิว1 2 3กดปุ๊บ
เฮ้ยผมชิวจัด ทำบัฟอย่างเดียวเลยตอนนี้
ชิวเกินบางที1 2 3กดปั๊บ
เฮ้ย
นี่
ตรงเป๊ะเหมือนคำนวณมา
จังหวะเฮ้ยจังหวะเขามันดี
โคตรเป๊ะ
อ๋อไอ้เหี้ย
จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ไอ้เหี้ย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 หลุด ลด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 
ป๊าบถอยสโลว์ละให้ละชิวๆพี่
สวยพอโซโลเสร็จเริ่มเดินแม่งถอยอีกเหรอ
ใช่มันถอยนิดนึงอ่ะไม่ได้ถอยเยอะขนาดไม่ได้ถอยขนาดแบบรีเควียมหรือแบบของบิ๊กมัมอ่ะบิ๊กมัมเนี่ยถอยเยอะกว่า
โอ้แต่พวกตัวมาข้างหลังอะเด ใช่วิกมาถอยโคตรนาน
ไปรอบัฟละตอนไหน wave ตัวแอร์จะมาวะเนี่ย70เท่าไหร่วะอะไรให้ไม่เป็นไร
มันมาอีกแล้ว
ผมรอกดคีร่าละ
จัดไปเคลียร์คีร่าได้นี่มันแน่นอน
72 เวฟแล้ววะ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเขาตึงจะมาเขาตึงพี่
จังหวะตึงๆนะครับน้อง
นี่ไงตัวแอร์มาละ ให้มันแอร์เข้าวงปุ๊บแล้วผมกดเลย
จัดไปโอ้โห
ปูม
รุนแรงมาก
เหลือแค่ตัวนี้ไม่เป็นไรพวกตัวนี้ได้เตียวมาละ36 วีแล้วนะฮะทุกคน
หยุดไว้ก่อนให้น้องหยุดไว้ มา ข้างหลังวุ่นไหมข้างหลังไหวไหม
ไปพี่ไหวไหวไหวสบาย
โห74ฟิวฟิเอ้ยชิวๆว่ะน้องๆดู
ชิว
damage ดู damage โหพี่75ฟิว37 ดูความแตกต่างพี่บอกเลยมันต่างกัน
ๆ เราต่างกันแค่ตัวเลข ต่างกันแค่ตัวเลข
เรามันต่างกันฟิวมันวัดกันไม่ได้หรอก
อือ พี่ตึงเกิน
<laughs> พี่ตัวตึงบอกเลย
<chuckles> ตึงจัดๆว่า
ตัวตึง All Star รู้ไว้ซะค่าวางมันเท่าไหร่วะไอตัวติดไอ้นั่นอะ
กีฬานี่ลงแค่ โลใช่ไหมพี่ประมาณ500,000 600,000ประมาณนี้พี่600,000
ยังใช้ได้กี่ตัว
แต่ได้ 4-5 ตัวพี่
อุ้ยตัวแอร์มาแล้วฟิว
ได้พี่ได้เดี๋ยวผมใกล้ slow มันได้ละให้ตัวแอร์ออกมาหมดก่อนสโลว์ปุ๊บ
2
ป๊าบ
3
นี่ slow ตัวแอร์ตัวสุดท้ายพอดี
สวยเลยสวยเลย ก็มาดีครับคีรักกดได้อีกกี่ตัว
ได้หลายตัวพี่อีกสี่ตัว
โหชิว
พี่มาแล้วพี่
บอกเลยว่าชิว
ผมรอตัวแอร์มาก่อนเดี๋ยวผมค่อยกดคีลา
จัดไป
มาละ บูม
โอ้โห รุนแรงจัด รุนแรงเหลือเกิน77แล้วอะครับน้องๆชิวเกิน
ป้าม อืม ไป ชิวๆปล่อย slow ดีกว่านี่มันน่าจะช่วงพัก wave แล้วมั้งเดี๋ยวผมเปิด
ใช่ไหม
slow ดีกว่า ช่วงพัก wave ละ
สวย
มอนมันน้อยละ
79โคตรชิวอ่ะ เฮ้ยฟิว
ใช่
อย่าบอกนะว่าเราจะทำลายสถิติพี่เอกอะ
ชิลมาก เอ้ยผมคนเดียวอ่ะบอกเลย
โอ้ยคนเดียวได้ไงโหพี่หยุดเวลาให้โหฟิวเศร้าว่ะ
ชิวๆแล้ว <chuckles>
โอ้ยชมคนหยุดเวลาเลยว่ะโอ้เศร้า
เออโอ้ย พี่มาตึงๆนี่มัน100 wave แล้วฮัลโหลพี่แบบเป็นไง กดแบบจุดเวลาตึงๆคือมารู้ผมเลยกี่ตัววะเนี่ยตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไรไม่ไหวก็ขายเอาใหม่ปั๊บ ย้อนกลับย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไป
มาดีครับโอ้โห81แล้วว่ะ
ตึงพี่ตึงๆย้อนกลับไป
เฮ้ย เอ้า โทษเราฟิว
ไม่เป็นไรพี่
ก็เลยไม่ได้ย้อนเลย
มา มันย้อนอยู่แล้ว
บอสหลุดนะ
รอย้อนนิดนึงเดี๋ยวคีราคิด
เลยคีร่ากี่ตัวฟิว
เดี๋ยวผมดูกันเหลือสองตัวปะ สองตัว
ไหวไหม2ตัวเอาลงป่าวะเคลียร์ได้ปะ
ต้องดูนะจะเอาลงปะ
เฮ้ยตัววิ่งมาอีกแล้วฟิวข้างหลัง
ผมขายเซโบรุก่อนตัวที่มันไม่ได้ใช้ ขายทิ้งไปก่อน
เฮ้ย กดได้ไงอ่ะ
ผมรอกดละตอนนี้
ฟิวมันวิ่งแล้วฟิวซากุระมันไปแล้ว
เดี๋ยวเวลา ผมเหลือตัวเดียว
8
ตัวเดียว โอ้โห
ถึงไหมเนี่ยถึงตัวนี้ปะ
ผมกดไปละ แต่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
พี่
โอ้โห
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง บับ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 
หยุดเอ้ยไอ้เหี้ย 83ไม่ทันเรียบร้อย
โอ้ ไม่ทัน <laughs> สุดๆละ
83 wave
<chuckles>
ยังเศร้า เฮ้ยแต่ว่าก็ตึงอยู่นะแม่งต้องเอาจริงนะ <laughs> ไม่น่าแกล้งฟิวเลย
83 เวฟ หนึ่งเก้า จริงก็จริงอยู่
เอาเรื่องจัด
ได้อยู่ได้อยู่83
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการไปลง Infinity ของช่อง Bew Pakorn แล้วก็ Shinobu นะครับน้องฟิวก็ไอ้เหี้ยคือถ้าเราเอาจริงกับฟิวนะเราอาจจะไปได้สัก100ว่าฟิวแต่ว่านั่นแหละครับทุกคนเพื่อคอนเทนต์นะครับผมเราก็แกล้งฟิวซะหน่อยเพราะพี่เอกคือเราเล่นจริงจังไว้แล้วไงวันนี้เราก็เลยแบบแกล้งแย่ฟิวเล่นๆนะก็ไปได้83 wave ก็ยังถือว่าตึงอยู่นะไป83 wave ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าถ้ามีโอกาสวันหลังค่อยว่ากันอีกทีอาจจะแบบแจม
ได้ <chuckles>
stream อะไรเงี้ยค่อยว่ากันจะได้แบบยาวๆชิวๆนะครับทำคลิปมันค่อนข้างที่จะต้องคอนเทนต์นิดนึงแล้วก็อย่าเพิ่งดราม่านะฟิลมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเรามาแบบล้อกันเล่นขำๆนะทุกคน
ใช่ ไปครับทุกคน
ดูกันขำๆชิปะน้องฟิลฝากอะไรกับน้องๆหน่อยไหมครับพี่ฟิลครับ
ใช่ครับ ฝากไปกด sub ช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยไม่กดช่อง Shinobu เลยเหรอ
ไปกดช่อง Shinobu ด้วยนะครับ
เยลูห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอใจเกเรว่ะ
ทำ <chuckles>
สุดท้ายฟิลก่อนไป
จุ๊บจุ๊บ
คือถ้าแบบเป็นแฟนกับพี่ได้ปะ
งะ